พี่อุ้มทำไรอะครับ
กำลังจองรถกับ360 Truck ครับ
นี่ เฮ้ย ไปไหนอ่ะพี่ชัย เฮ้ยเดี๋ยวไปรับงาน360ก่อน
Platform 360TRUCK จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ให้บริการขนส่งให้มีรายได้มากขึ้น และหางานได้เองผ่าน Platform ของเรา Platform 360TRUCK ช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนให้กับธุรกิจ และยังเพิ่มรายได้ให้กับผู้ให้บริการขนส่งไปพร้อมๆกัน ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้งานกับเรา 360TRUCK Platform จองรถบรรทุกที่ธุรกิจไว้วางใจ